สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งเราจะมา reaction Overlord หรือจอมมารพิชิตโลกนะครับผมใน EP ที่4หรือตอนที่4นี่นะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่เราก็จะเป็นการที่เขาเรียกว่าไงไอ ท่านไอใช่ไหมตามที่เขาเรียกชื่อกันณปัจจุบันเนาะ ท่านไอเขาเหมือนกำลังเล่นอะไรไม่รู้กระจกของเขาแล้วเขาก็ไปเห็นแบบ ชาวบ้านโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันเหมือนยังไงอยากไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะด้วยความที่คิดถึงคำพูดของใครว่าชื่อแล้ว touch me <laughs> คนนี้ว่าชื่อที่จำง่ายนะ touch me อะไรเงี้ย ของคนที่ชื่อ touch me แล้วก็ เลยไปช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแม่งจัดการอัศวินเขาแบบแม่งอย่างโหดเลยแบบ เสก undead อะไรมาระดับกลางอะไรไม่รู้แม่งมันก็ซวกไส้ฉวฉวฉวอย่างเงี้ยอย่างโหดเลย โอเคซึ่งคลิปนี้จะเป็นไงต้องติดตามรับชมกันเนาะโอเคครับจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับโอเคครับต้องไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
六大神に仕えし六色聖典が一つ。陽光聖典隊長、リエスティーゼ王国最強の戦士、ガゼフ・ストロモーフ
เหมือนไอคนที่จะได้รับภารกิจให้ไปสังหารหัวหน้าเขาเนาะ
神の奇跡を秘めた秘蔵の品だ。もしもの時に使うがよい。
มีไอเทมลับด้วยว่ะ
獲物は檻に入った。こう神に捧げよ。
โอ้ตาแม่งเปลี่ยนสีด้วยว่ะ
確かに
ผู้ควบคุมความตายเนาะ
村全体を等間隔で包囲しています。
อ๋อกำลังล้อมหมู่บ้านเลยพวกเนี้ย
これだけのマジックキャスターを揃えられるのはスレイン報告。それも
อ๋อ
神官庁直轄の
村を襲った奴らは。
装備は帝国のものだったが、スレイン報告の偽装だったようだな。
อ๋อโอเคแม่ง <laughs> กลยุทธ์อะไรวะเนี่ยแม่งใส่ชุดของอีกประเทศหนึ่งมาโจมตีอีกประเทศหนึ่ง
憎まれているのですね、戦士長殿は。
<laughs>
スレイン報告にまで狙われているとは。
ฮันแน่แสดงว่าแม่งมึงเก่ง <laughs> ลงประมาณนั้น
良ければ雇われないか。報酬は望まれる額を約束しよう。
お断りさせていただきます。
この村を救ってくれたことを感謝する。
ครับผม
そしてわがままを言うようだが、村の者たちを守ってほしい。何とぞ何と。
โอ้ยโผล่แล้วท่าน
村人は必ず守りましょう。
โอเค
アインズールゴウンの名にかけて。
ใช่ด้วยนามของไออูโกนเลย
前のみを見て進ませていただこう。
ではこちらをお持ちください。
อะไรอะตุ๊กตาลูกเทพเหรอหรือยังไง
ありがたく頂戴しよう。
ご武運を。
แม่งจะเข้าไปสู้อย่างนี้เลยนะ
初対面の人間には虫程度の親しみしかないが、どうも話してみたりすると小動物に向ける程度。
なぜ戦士長様は出て行かれるのでしょ
の狙いは戦士長殿です。
う。では私たちはこのままでいた方が。
戦士長殿が包囲の網を崩す隙に逃げるとしましょう。そのために彼は目立つように逃げてくださるのですから。
敵に突進攻撃。包囲網を突き破り、全ての敵を村から引き離す。
มาก็ต้องลดความเสียหายหมู่บ้านก่อนเนอะอันดับแรกอะ
奴らの腹渡を食い散らかしてやれ。
จำได้ว่าหน่วยแกมี50คนหนึ่งป่ะ อุ้ย มีเวทป้องกัน อุ้ยอะไรอ่ะเวทจุดม้าเหรอหรือไงโอ้โหโคตรเท่ โอ้ไอ้นี่คือ Archangel ที่ ท่านไอพูดเมื่อกี้ป่ะ เอาเรื่องอยู่นะคนนี้ก็ มันมีดาบ beam อ่ะ โอ้ โห โอเคมี skill อยู่อ่ะเอาเรื่องอยู่ลุงก็
魔法っていうやつは何でもありか。こちらの作戦通りだ。ゴン殿、頼んだぞ。
แม่งกี่ตัววะเนี่ย อะไรอ่ะ
最後まで戦士長と共に。セイント民を守るのは俺たちだ。
そのまま撤退だと言っただろうが。本当にバカで。
<laughs> รักชาติรักชาติพวกนี้ อุ้ยอุ้ย ดึงความสนใจได้แล้วนะจังหวะนี้อุ้ยเอ้าแตกไปสองแล้ว
こちらが圧倒的に不利。ならば
อุ้ยโหแม่งตัวทอง
狙うは指揮官。
โอเคจะจัดการหัวหน้าเลยเนาะ โหแม่งเยอะวะ
邪魔だ。武器六甲連山。
โอ้ โอเคฟันต่อเนื่องหกรอบเนี่ยชุดอย่างงี้ป่ะ
武器即応反射。
โอเค
加速。
แม่งปั่นตัวเป็นลูกข่างเลย
勝てるぞ。
น่าจะได้แต่คนนี้แม่งพลัง 90% ของทีมอะ
あれだけの武器を使いこなすとは。次の天使を召喚せよ。ストロノーフに集中して魔法を叩き込め。
แม่งไอ้พวกนี้แม่งสายอัญเชิญนะเนาะ มึงเรียกมาได้กี่ตัววะเนี่ย
まずいな。
เออแย่จริง <laughs> ถ้ามันยังเรียกได้ unlimit อย่างงี้แม่งแย่จริง โห เละเหมือนกันนะ อุ้ย มันนักรบกูเอ้าไม่น่าไหวแล้วมั้งเงี้ย คือถ้าดูจากสเกลพลังเขาเก่งนะแต่โอ้แม่งมันเยอะไป ประมาณ30ตัวได้เลยเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยหลังโอ้โห ปวดหลังแทนเลย
とどめだ。ただし一体でやらせるな。数体で確実に仕留めろ。
โอ้โหมึงจะเอาชัวร์ไปไหนวะ โอ้โห เอาว่ะเป็นคนไม่ยอมด้วยเว้ย
俺は王国戦士長。王国を汚す貴様らに負けるわけにいくか。
จริงจริงจริงเฮ้ยเฮียสู้เขา
を語るからこそお前はここで死ぬのだ。
ยังไม่ตายซะหน่อยมึงแม่งอย่ามโนดิ
お前を殺した後、村人たちも殺す。
โหแม่ง
あがきをやめ、そこでおとなしく横になれ。何がおかしい。
あの村には俺より強い
โอ้ เอาไปถึงท่านไอซ์เหรอ
ストロノーフを殺せ。
そろそろ交代だな。
ฮะเสียงท่านไอซ์เอาทหารลูกน้องก็อยู่มาอยู่ในนี้ด้วย
アインズ様が魔法で防御を張られ、
ゴウン殿は
戦士長様と入れ替わるように
อ๋อ
姿がかき消えました。
เวทสับเปลี่ยนตำแหน่งอะไรประมาณนี้ปะ อ๋อ item นี่คือตัวเชื่อมโยงในการสลับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ปะ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งดี
何者だ。
私の名前はアインズール。
ไอซ์อูกู
アインズと呼んでいただければ幸いです。
จำนวนฝั่งนั้นก็ไม่ใช่เล่นเนาะแต่ผมว่า skill ไอซ์แม่งมันแรงอะ เผื่อแม่งปล่อยเนี่ย2-3นัดก็จะปิวหมดแล้วมั้ง
にでも来たのか。
お前と戦士長の会話を聞いていたのだが、お前たちはこの私が手間をかけてまで救った村人。
<laughs> เออจริงว่ะ
抵抗することなくその命を差し出す。
โอ้
拒絶するなら愚劣さの対価として。
โอ้สรุปยังไงมึงเลือกไหนมึงก็ตายอ่ะ
を突撃させよ。
อุ้ย
くだらんはったりで煙に巻こうと。
โอ้ โห แม่งจับหัวอย่างนี้เลย
差し出せと。人の忠告は素直に受け入れるべきだぞ。
ไอ้พวกนี้ชะตาขาดแล้วผมว่ารู้จักทรงอย่างเงี้ย โอ้โห จับขวดดินเลย ตายว่ะ
お前たちがなぜユグドラシルと同じ魔法を使い、まあ
ต้องมีความเกี่ยวข้องกับโลกเก่าอะเนาะ
大札だ。
全天使で攻撃を仕掛けろ。急げ。
เมื่อเห็นไปอย่างนั้นแล้วแม่งมันจะสู้ยังไงวะ
ネガティブバースト。
โอ้ โห เชี่ยหายหมดเลย เว้ยอะไรวะเนี่ย Negative Master อะไรนะ โอ้ยแม่งจะลุม
うん。
แม่งไม่เข้าเลยเหรอ
誰がその魔法を教えた。
หน้าไม้เหรอ โอ้ เช็ดหัวขาดเลยว่ะ
あの程度の飛び道具でこの身が傷つかないのは承知のはず。
เออก็ว่าขนาดเวทยังทำอะไรไม่ได้เลย
至高の御身と戦うのであれば最低限度の攻撃というものがございます。
คือแม่งมันน่าเกลียดจนรับไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> それを言ったらあいつら自体が失格ではないか。
プリンシパリティ・オブザベーション、かかれ。
โอ้ตอนนี้ดูเอาเรื่องอยู่นะผมว่า โอ้แม่งไม่ให้เกียรติฝั่งศัตรูเลยอะ
ヘルフレイ
เพลิงนรกเหรอโอ้ อ้าวหาย <laughs> หายหายหมดเลยเทวีสุริยา
上位天使がたった一つの魔法で滅ぼされるはずがない。
我々はどうすれ
วิ่งถ้ามึงฉลาดอะ
最高位天使を召喚する。
อ๋ออันนี้ item ที่มันได้มันต้นคลิปอ่ะ
潮位魔法以外なら封じ込めることができるユグドラシルのアイテムもあるわけか。アルベド、スキルを使用して私を
โอ้โอเค อันนี้ดูอันตรายอะเนาะไอ้ถึงขั้นแบบกังวลหน่อยๆแล้ว
上位天使の尊き姿をドミニオンオーソリティ。
โอ้ โอ้โอเคนะ ดูทรงแล้วมีพลังเยอะดีโอ้ ดูยิ่งใหญ่
この天使が最大の切り札。
お前にはこの宝を使うだけの価値があると判断した。
なんということだ。
恐ろしいか。
くだらん。
เอ้า
この程度の幼稚なお遊びに警戒していた。
เอ้าแสดงว่าแม่งไม่ได้เก่งสลับไอ้
いや、ありえん。人類では勝てない存在を前にはったりだ。
โอ้แต่เขาไม่ใช่มนุษย์นะ
第7位階魔法。
โอ้เว้ยระดับ7
魔人すら消滅させる神の御業を食らうがいい。
แม่งก็เซเวอร์เลยพระเจ้าเลยโอ้ แม่งหัวเราะเฉยเลยโดนโจมตีกันอ่ะ
ダメージを負う感覚。
เอ้ามี damage ด้วยเนาะอ๋อ แสดงว่าแม่งเจ็บแต่ไม่มากถ้าพูดอย่างเงี้ย อุ้ย
私の大好きな蝶を愛してる
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ゴミである身の程を
แม่งโดนปรี๊ดใส่ละ
良いのだ。今度はこちらの番だな。絶望を知れ。ブラックホール。
โอ้ black hole ฮะ ทีเดียวอีกแล้วเหรอ ตั้งแต่ Hell Flame แล้วแม่งอันนี้ก็ทีเดียว
お前は一体何者なんだ。
アインズール・ゴウンだよ。知らぬ者がいないほど轟いていたのだがね。
อ๋อน่าจะ ในโลกเก่าเนาะ
何が？
何らかの情報系魔法を使って
เหรอ
私の構成防壁が起動したから大して覗かれては。では遊びはこれくらいにし。
アインズ・ウルゴウン殿、いや様、私たち、
เรียกท่าน
いや私だけで構いません。命を助けてくださるなら。
โอ้ไม่มึงจะเห็นแก่ตัวจนถึงที่สุดเลยคนอย่างเงี้ย
人間という下等生物であるあなた、命を奪われる時を感謝しながら待つべきだったの。
โอ้โห
確かこうだったな。
เปิดหน้ากากให้ดูเลยวะ
無駄なあがきをやめ、そこでおとなしく横に情けに普通なく殺してや。
เออตั้งแต่ช้อยที่เขาให้เลือกตอนแรกแล้วมึงจะตายอย่างทรมานหรือมึงจะตายแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ナザリックの主として合格点に達していた。
โอ้มันสุดยอดแล้วท่านขนาดนี้ก็
アインズ様かっけ
どうした、アルベド。
<laughs>
ー。なぜあの人間を助けたのですか？貴重なアイテムまで授けられて。
あれは500円ガチャの外れアイテムだしな。
ของเกลือในอาชาอย่างเงี้ยเหรอกันในกาชาเนี่ยเหรอ
しかし、この世界の知識がないうちは、
อืม
常に敵が己に勝る可能性を考慮する必要が。
อ่า
だからあの男を捨て駒に使ったんですね。
เข้าใจเข้าใจ <laughs> ท่านไอก็คิดอย่างนี้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
の剣をその身で受けたのはよろしい行為ではなかった。たとえ無傷で終わると知っていても、愛する方に刃物が突き刺さることを
โอ้โห
容認できる女がいるでしょうか。
帰るか、我が家へ。
はい、アイン様。
私が個人で勝手に動いたことを詫びよう。
โอเค
グレーターブレイクアイテム。
ฮะโอ้
私は名を変えた。を呼ぶときはアインズール・ゴウン。
<laughs> โอเค
アインズと呼ぶがよい。異論ある者は立ってそれを示せ。
ท่านหลอดไอ
意図尊きお方に絶対の忠誠を。アインズ・ウールゴーン様万歳。
โอเคบันไซ
私どものすべてを捧げます。恐るべき力の王よ。
โอ้โห
御身の偉大さを知るでしょう。
กูชอบจริงๆว่ะขโมยพวกมึงนี่
Overlord に栄光を。
โอ้โห Overlord เออตามชื่อเรื่องเลย
アインズール・ゴウンを不変の伝説にせよ。
ครับผม
地上に
แม่งตัวร้ายเต็มตัวเลยหน้ามึงเนี้ย
天空に、こちらの世界に来ているかもしれない友たちのもとに
อ๋อ
その名が届くように。
ถ้าเพื่อนเขาอยู่เขาก็น่าจะรู้งี้เนาะเพราะว่าชื่อนี้มันเป็นชื่อในสมัย ก่อนของที่นี่ปะน่าจะเป็นชื่อกิลด์ปะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดมันเป็นชื่อกิลด์ปะเพราะว่า มันเหมือนเป็นชื่อคาถาด้วยใช่ปะถ้าจำไม่ผิดอะตอนตัดคลิป อ่านดูนะไม่ใช่ชื่อกิลด์ก็เป็นชื่อของคาถาทองทองนั่นน่ะเออไอซ์อูกรูนั่นนะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณเนาะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งตอนที่แบบดูโอ้โห ตอนที่ท่านนักรบแม่งสู้โอ้โหผมว่ามันก็ เอาเรื่องอยู่นะคือแบบแกเป็นคนที่แบบดูทุ่มสุดตัวดูรักประเทศชาติอะไรเงี้ย ใส่สุดเลยอะไรเงี้ยเนาะ และไอ้พวกนั้นมันเป็นสาย summon นะแบบ caster summon อะไรเงี้ยสาย summon แบบ ออกมารัวๆรัวๆแล้วมันหลายคนไงเฮียแกก็รับมือไม่ไหวกับไอ้ตัวที่เจอมาเป็น Archangel เฮียแกมันมีความสามารถที่แบบว่า one shot ได้ทุกตัวอยู่แต่แบบจำนวนมันเยอะเลยเนาะ แล้วแบบมันเร็วด้วยไงเฮียแกก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยท่านไอซ์ก็เลยแบบมาสลับกันมาเดี๋ยวกูสู้เองเห็นแล้วกูหยิบว่ะอารมณ์ประมาณนี้ <laughs> เคยแบบอารมณ์แบบเหมือนเราเล่นเกมแล้วแบบเห็นคนที่แบบแม่งเล่นเล่นแล้วแบบยังไง จะแพ้ไปทั้งที่แบบ มึงมีโอกาสชนะถ้ากูเล่นให้อะไรเงี้ย <laughs> ท่านไอซ์ก็น่าจะคิดอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็แบบแม่งกูสลับแทนพวกมึงเองอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็เห็นท่านเห็นยังไงท่านนักรบแม่งมันสภาพล่อแร่ล่อแร่เนาะใกล้ตายแล้วเลยแบบสลับดีกว่าแม่งเดี๋ยวมันตายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอาจริงๆน่าจะเป็นอย่างนั้นอะ เลยเข้ามาแล้วแบบมาช่วยแบบโอ้โห one shot one shot one shot อะไรนี่ เวทขยายม่านอะไรบ้างไม่รู้เวทเฟลเพลิงนรกหลุมดำใช่ไหมอ่ะ โกง <laughs> โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วก็ได้ตั้งชื่อใหม่อย่างเป็นทางการแล้วคือ Ice U Go <laughs> ใช่ไหม Ice U Go ถูกเนาะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะเพื่อเป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับ บ๊ายบาย